ເອີ້ນ 썰매 ຕາມພາສາເນາະ ຄືດັ່ງທີ່ເຮົາເຫັນນີ້ ສີບົວໆທາງໜ້າເດີ້ ສີຊົມພູທາງໜ້ານີ້ເດີ້ เฮเดมิ Are you ready?
Yes.
Go!
엄상.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທັງພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທແລະກໍຝັ່ງລາວໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ທາງຝັ່ງລາວນີ້ພໍ່ພໍ່ຢູ່ລາວເນາະ ເພິ່ນບອກວ່າຖ້າມື້ໃດຫິມະຕົກອັນໃຫ້ຖ່າຍບັນຍາກາດຫິມະຕົກສົດໆໃຫ້ເບິ່ງແນ່ ມື້ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ຖືໂອກາດຈະມາຖ່າຍບັນຍາກາດຫິມະຕົກສົດໆໃຫ້ທຸກທ່ານໄດ້ເບິ່ງນຳເນາະ ລູກເພິ່ນຢາກຫຼິ້ນຫິມະ ເพิ่นວ່າຢາກຂີ່ແນວເຂົາເຈົ້າຈະມີເຂົາເອີ້ນ 썰매 ເນາະ ຂີ່ ຂາຍຄືເປັນເຮືອນ້ອຍເນາະ
Yeah. Yeah.
ຂີ່ເວລາຫິມະຕົກມັນກໍໄຫຼໄປຕາມມັນ ອັນນີ້ໃນເວລາເຮົາແກ່ໄປເອງເນາະ ພາລູກໄປຫຼິ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍ ແລ້ວກໍພາທຸກທ່ານຊົມຫອມໆບ້ານຂອງເຮົາເນາະວ່າຫິມະນີ້ຕົກຫຼາຍຂະໜາດໃດເນາະ ຕອນນີ້ໜາວແຮງຢູ່ເກົາຫຼີ ມື້ນີ້ກໍຮູ້ສຶກວ່າບັນຍາກາດຫິມະຕົກນີ້ກໍໜ້າຈະເປັນມື້ສຸດທ້າຍຂອງປີແລ້ວເນາະ ຄາດວ່າເນາະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຕົກອີກຫຼືບໍ່ ແຕ່ວ່າຕາມຂ່າວນີ້ເພິ່ນບອກວ່າອາດຈະຕົກຄັ້ງສຸດທ້າຍຂອງປີແລ້ວ ເຮົາກໍໄດ້ຖືໂອກາດພາທຸກທ່ານມາເບິ່ງບັນຍາກາດຫິມະຕົກ เฮดิมา
네?
눈이 올 때 뭘 하고 싶어?
썰매로
썰매.
썰매로 미끄럼틀 쫙 하고 싶어. 야!
아, หนาวหนาวหนาว 해봐.
그러면
네.
now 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 하고 싶어요.
어, หนาว <laughs> หนาวหลาย
네.
อืมก็เด้อไปว่าน้ำกันเอาไปหลีน้ำกันเลยใช่ไหมเฮดิมิค่ะจ้า
엄마.
혜림이 어디 갔어? <laughs> 혜림아, 혜림이, 혜림이, 혜림아. <laughs> ดูดูมันยังไงนะตอนนี้ลูก ลูกลิ้นเลื่อมเลย 혜림아. <laughs> 엄마 등 탈까? 타봐. <laughs> 엄마 등 타고 혜림이. 혜림이. 혜림이 어디 갔어? <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศหิมะตกสดๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แม่นหิมะแท้ๆ อ่ารู้สึกว่ามันก็คล้ายๆน้ำแข็งบดเนาะ แต่ว่ามันสิต่างกันบ่อนว่าเบากว่าแล้วก็บางกว่าแล้วก็เป็นจั่งใดนุ่มกว่าบ่ เพราะว่าน้ำแข็งเวลาเราบดนี่มันจะหนักเนาะหนักแล้วก็เปียกไวแต่ว่าสำหรับสโนว์นี่มันจะเบาแล้วกัน <laughs> ตอนนี้ลูกกำลังสิซิมหิมะอยู่นะที่จริงเพิ่นก็บ่ให้ซิมแหละเนาะบ่ดีต่อสุขภาพดอกหากแต่ว่าเราสิซิมเบิ่งบ่ <laughs> เราสิตัดสินใจซิมเบิ่งบ่ <laughs> ซิมสดเนาะซิมสดจากท้องฟ้าเนาะ <laughs> อันนี้เบิ่งสิ <laughs> ตัดสินใจก่อนครั้งแรกเนาะซิมหิมะสดจากท้องฟ้าเนาะ
엄마! 엄마! 엄마!
ฮะ
엄마! 어?
어? <laughs> 혜림이 혜림이 엄마 맡을게. <laughs> 엄마 눈 맡을게. 어디야? <laughs>
엄마 차 여기 있어.
어, 아니야. 바닥에 있는 거는 깨끗하지 않아 서.
아.
아니야. 먹을 수가 없어. อันนี้ประสบการณ์ตัวตัวเองเนาะเคยซิมอันน้ำอันน้ำแข็งที่ว่าอยู่ในถาดน้ำแข็งของตู้เย็นน่ะนะคล้ายๆกันเนาะแต่ว่ามันบ่ดีต่อสุขภาพเด้เนาะ <laughs> ซิมแล้วเนาะบ่บ่แซ่บดอกเนาะ ต่อไปพวกเราจะมาลองสร้างตัว snowman เนาะแบบเพิ่นเฮ็ดในหนังอิหยังอะนะเราสิลองสร้างเบิ่งแล้วกันอ่าสิมีตากล้องมาหลิ้นนำได้มื้อนี้ <laughs> แล้วเราไปเบิ่ง snowman ของเราเนาะว่าจะงามหรือบ่เนาะ 혜림이 크게 만들자 혜림아. 엄마 여기 맡을게. 어. <laughs> 엄마 그거 가져가면 어떡해. 미안. <laughs> 미안. 엄마 그 작은 거 맡을게 그러면.
알겠어.
뭐야? <laughs> ລູກນີ້ກໍເອົາຂອງແມ່ໄປເບິດເນາະ ບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ 이제 엄마하고 가족하지 마요 이제.
네.
엄마 거 여기 놔둘 거야. เมื่อกี้นี้พวกเราก็ได้พากันสร้างโต snowman น่ะเนาะ แต่ว่าสร้างบ่สำเร็จเพราะว่าลูกหันมาสไลด์พังทลายสุดท้ายเนาะ แต่ว่าเฮาก็สิพาทุกท่านไปย่างเบิ่งหอบๆนำกันเนาะว่าหิมะนี่ตกหลายบ่งามส่ำใดเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลย ทีนี้가자 보러 가자.
네.
Do you want to be a snowman?
This is summer. No, I know.
No, go away, Anna. Wow. Anna. 엘사 집 들어가자, 엘사.
엘사가 어딨냐?
Where are you?
엄마. 예.
ตอนนี้เราจะมาขี่썰매เนาะ 썰매ภาษาเกาหลีนี่บ่ฮู้ว่าเป็นภาษาลาวเฮาบ้านเฮาเอิ้นจั่งใดเพราะว่าบ้านเฮาบ่มี snow เนาะอ่าบ่มีอันหิมะเนาะเฮาก็ เอิ้น썰매ตามภาษาเนาะ คือดังที่เฮาเห็นเนี่ยสีบัวๆทางหน้าเด้อสีชมพูทางหน้านี่เด้อ Hidemi, are you ready?
Yes.
Go!
더 빨리 더. 더 빨리.
ลูกนี่ก็เฮ็ดพอปานนี้อยู่แต่ว่าแม่นี่เมื่อยเด้ เมื่อยหลายเนาะเมื่อยหลายลูกนี่ม่วนอยู่แต่ว่าแม่นี่เมื่อยรู้สึกว่าเริ่มจะบ่รอดแล้วเด้
엄마 빨리 왜 안 가요?
เด้เอาลูกก็สั่งให้ไปเลยเอาไป เมื่อยเนาะเศร้าหอบกันหน่อยหนึงบางทีนี่พาลูกขี่ซอยเมขี่ไปขี่มาลูกก็เมื่อยอยู่ได้เนาะแต่ว่าแม่เมื่อยแฮง
엄마.
ในที่สุดมื้อนี้เฮาก็ได้มีโอกาสถ่ายบรรยากาศสดๆหิมะตกเนาะเพราะว่าอีพ่ออยู่ทางลาวนี่เพิ่นหันมีแต่บอกให้ถ่ายหิมะตกตลอดแต่ว่าเฮาบ่เคยถ่ายเพิ่นเบิ่งจักเทื่อแล้วเพิ่นก็บ่เคยเห็นหิมะจักเทื่อเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้มีโอกาสถ่ายหิมะแล้วแล้วก็ท่านผู้ชมก็ได้เห็นนำกันเนาะก็บ่ได้มีสาระหยังหลายแต่ว่าก็เห็นภาพบรรยากาศหิมะตกซื่อๆเด้อคลิปของเฮาก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ฝากทุกคน ติดตามในคลิปใหม่ในเด้อในคลิปหน้าต่อไปนะเด้อบ๊ายบายขอบใจหลายๆ
바이바이, 가자, 바이바이.